สติแปลว่าระลึกรู้ คุณระลึกรู้ทันไหมว่าตอนนั้นคุณเสียใจอยู่ ถ้าน้องคนนี้เด็กมสองระลึกรู้ได้ว่าคำพูดคนอื่นเป็นเพียงคำพูดของคนอื่น สิ่งที่คุณครูพูดมันมาจากความคิดของคุณครู มันมาจากสมองของคุณครู และมาจากปากของคุณครู ดังนั้นเขาเป็นเจ้าของคำพูดของเขา ไม่เกี่ยวอะไรกับเราเลย ความคิดเห็นหรือคำวิพากษ์วิจารณ์หรือการตัดสิน มันต้องมาจากตัวบุคคล คนนั้นที่แสดงความคิดเห็น มันต้องมีตัวบุคคล เพราะปากกาไม่สามารถแสดงความคิดเห็นได้ แต่มนุษย์สามารถแสดงความคิดเห็นได้ โดยใช้ปากของตัวเองพูดมันออกมาจากสิ่งที่คิด ดังนั้นสิ่งที่คิดมาจากสมองและประสบการณ์ของเขา วุฒิภาวะของเขา ฟังดีๆนะคำพูดเหล่านั้นไม่ว่าจะเป็นความคิดเห็นหรือการตัดสินหรือการบูลลี่หรือการต่อว่าอะไรก็แล้วแต่มันสะท้อนผู้พูดเท่านั้น ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเรายกตัวอย่างเช่น เฮ้ยนิกกี้ใส่เสื้อสีดำไม่สวยเลย ไม่แต่งหญิงให้มันดูดีกว่านี้หน่อยเหรอ มันไม่ได้สะท้อนความจริงอะไรกับนิกกี้นะ มันแค่สะท้อนตัวเขาว่าเขาคิดว่านิกกี้ใส่สีดำไม่สวย มันแค่สะท้อนตัวเขากลับไปว่าเขาไม่ชอบให้นิกกี้ใส่สีดำ มันไม่ได้สะท้อนความจริง บนโลกความจริงเลย ถ้าใน A บอกว่านิกกี้ใส่ดำไม่สวย แล้วใน B เดินมาบอกว่า เฮ้ยวันนี้นิกกี้ใส่ดำมึงเท่มาก ความจริงเปลี่ยนเหรอ ไม่ใช่ ความจริงไม่ได้เปลี่ยนอะไร <laughs> นึกออกว่ามันก็แค่สะท้อนว่า B อ่ะชอบนิกกี้ใส่สีดำแต่ทีนี้เมื่อไหร่ที่นิกกี้ฟังเขามาว่าเฮ้ยนิกกี้ใส่สีดำไม่สวย เฮ้ยวันนี้กูไม่ควรใส่กูถอดดีกว่า กูไม่มั่นใจแล้วกูไม่มั่นใจแล้ว เมื่อไหร่ที่กูนอยกับคำพูดเขา เท่ากับว่าความคิดเขาไม่ได้ถูกนะ ความคิดของนิกกี้ต่างหากที่คิดเหมือนกับเขา เพราะว่าอะไร ความคิดเห็นสะท้อนผู้แสดงความคิดเห็นเท่านั้น ดังนั้นเท่ากับว่าเมื่อไหร่ที่นิกกี้เห็นด้วย หรือเมื่อไหร่ที่นิกกี้คิดว่านิกกี้ใส่ดำไม่สวยจริงๆว่ะ เท่ากับว่านิกกี้แค่คิดเห็นเหมือนกับคนนั้นเฉยๆ คนนั้นไม่ได้ถูกต้องบนโลกตามความเป็นจริง แต่บังเอิญว่านิกกี้ก็คิดเห็นตามเขา ซึ่งสมมุติว่านิกกี้ไม่ชอบใส่เสื้อสีดำขึ้นมา ผ่านไปสามปี แล้วนิกกี้มีความชอบกลับมาว่านิกกี้ใส่สีดำยังไงนิกกี้มั่นใจแล้วรู้สึกว่าอยากจะใส่สีดำอีก ความจริงที่เปลี่ยนอีกดังนั้น อะไรคือสิ่งที่ถูกต้องที่สุดวะ ไม่มีอะไรที่ถูกต้องที่สุดนะเพราะว่า A มันบอกว่านิกกี้ใส่ดำไม่สวย B มันบอกว่านิกกี้ใส่ดำสวย หรืออาจจะมี C เดินมาบอกว่า มึง ไม่ควรจะใส่อะไรเลยสวยสุด ทุกความคิดเห็นของทุกคนถูกหมดในโลกของตัวเอง ถ้าน้องคนนี้มี mindset แบบนี้ ถ้าบังเอิญคุณแม่คิดและสอนเด็กแบบนี้ ลูกจะไม่ติดกับคำพูดของคุณครูเลยแม้แต่น้อย เขาพูดจากความคิดของเขาลูก เขาอาจจะไม่ชอบหนู หรือเขาอาจจะพูดแล้วหนูเข้าใจผิดว่าตีความเป็นแบบนี้ สมมุตินะ ถ้าคุณครูเขาดันพูดแบบไม่ได้พูดประโยคนี้เลยนะ แต่เด็กตีความแล้วไปเล่าต่อ ซึ่งเด็กตีความผิด ดังนั้นถ้าน้องมสองคนนี้ไม่ติดกับดักคำพูดของใคร หรือเพื่อน หรือคุณครู หรือแม้แต่แม่ ถ้าคุณแม่คนไหนที่ฟังนิกกี้อยู่ เอาไปสอนลูกแบบนี้ เด็กจะไม่มีปัญหากับใครเลย หรือใครที่ฟังอยู่แล้วกำลังติดกับความคิดของตัวเองที่มีคนนั้นคนนี้พูดมา ซึ่งไอ้คนนั้นคนนี้ที่พูดมาไม่เกี่ยวอะไรกับคุณเลย มันไม่ได้สะท้อนความจริงบนตัวคุณเลย แต่ถ้าเมื่อไหร่คุณบอกว่ามันจริงอย่างนั้นแหละ เจ็บปวดมากเลยค่ะ คุณนิกกี้ เจ็บปวดมากที่ว่าเขาบอกว่าหนูดำ หนูดำแล้วหนูดำจริงๆ ถ้าหนูไม่ประสบความสำเร็จเลย แล้วเขาบอกว่าหนูเป็นคนเหยียบขี้ไก่ไม่ฝ่อ เป็นคนทำอะไรก็ไม่เคยสำเร็จ ถ้าเขาพูดมาแล้วมันจริงซะเหลือเกิน ถ้ามันจริง แล้วมึงจะเจ็บทำไม ก็มันเป็นความจริงหรือเปล่า แต่ที่คุณรับไม่ได้ เพราะมันจี้ใจดำที่ว่ามันจริงเกินไป เพราะเราเองก็ไม่อยากได้ยินคำนั้น เพราะเราเองก็รู้อยู่แก่ใจหรือเปล่าว่ากูไม่สำเร็จจริงๆ พอกูไม่สำเร็จจริงๆ แล้วมันดันพูดในสิ่งที่กูดันคิดกับตัวเองอยู่ มันจริงซะเหลือเกินจนมันจี้ใจดำ ก็เลยเกิดความไม่ถูกใจขึ้นมา คุณก็แค่ฝึกยอมรับหรือเปล่า ว่าเขาพูดความจริง เขาบอกว่าคุณดำ อ้าวแล้วกูดำจริงไหมล่ะ เออ กูก็ดำจริง แล้วทำไมมึงต้องเจ็บด้วยล่ะ <laughs> ถูกปะ กูก็แค่รอวันขาวหรือเปล่า กูก็กำลังทาครีมอยู่นึกออกปะ หรือวันนี้กูล้มเหลวจริง อย่างที่เขาว่า แต่กูกำลังพัฒนาอยู่เว้ย รอก่อนนะ ความสำเร็จ กูกำลังพยายามอยู่ ดังนั้นเขาพูดมาก็แค่ทำให้เขาเห็นว่ากูไม่ใช่อย่างที่มึงคิด มึงคิดว่ากูล้มเหลว มึงคิดว่ากูไม่สำเร็จหรอก มึงคิดว่ากูทำไม่ได้หรอก นั่นถูกต้องบนโลกความเป็นจริงของเขา แต่ถ้าเมื่อไหร่คุณเอามานอยแล้วคุณไม่กล้าทำแล้วคุณไม่ได้ทำอะไรเลย เท่ากับว่าคุณก็จะล้มเหลวตามที่เขาพูดขึ้นมาจริงๆ เพราะคุณมัวแต่นั่งจมกับความรู้สึกแย่กับที่มันพูด หรือจะทำอะไรกลัว เดี๋ยวมันวิจารณ์ เดี๋ยวมันนู่นนี่นั่น คำวิจารณ์ไม่เคยทำร้ายเรา แต่เรานั่นแหละเอาคำวิจารณ์มาทำร้ายตัวเราเอง เพราะคำวิจารณ์เหล่านั้นเป็นของเขา แต่เราดันเอาคำวิจารณ์เหล่านั้นมาคิดแล้วเอาคำวิจารณ์นั้นมาเป็นตัวเราอีกทีหนึ่ง ดังนั้นกลับไปที่คำพูดที่นิกกี้พูดว่าการแสดงความคิดเห็นสะท้อนผู้แสดงความคิดเห็นเท่านั้น ดังนั้นถ้าเราคิดเห็นแบบเดียวกันกับเขา ก็สะท้อนตัวเราเท่านั้นหรือเปล่าว่า เราเกลียดตัวเอง เราไม่ชอบตัวเอง เราล้มเหลวตัวเอง เราเราไม่สำเร็จในตัวเองจริงๆ ก็แปลว่าเราคิดกับตัวเองดังนั้น ดังนั้นมันสะท้อนตัวเราว่าเราไม่สำเร็จจริงๆ เพราะเรามัวแต่นั่ง ถมถุยตัวเองอยู่ เราเลยไม่มีเวลาว่างไปคิดหาเส้นทางความสำเร็จ มันก็เลยสะท้อนตัวเราไงว่าเราเป็นอย่างนั้นจริงๆ ความคิดเห็นสะท้อนผู้แสดงความคิดเห็นเท่านั้น แล้วเราคิดอะไรกับตัวเองกันอยู่คะทุกวันนี้ น่าคิดนะ